ก่อนดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่ะแขกรับเชิญคนต่อไปของเราวันนี้บอกเลยว่า โอ้ยคนนี้แซ่บมาก เจอกันทีไรเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ พลังเนี่ยเหลือล้นตลอดนะคะ และที่สำคัญเป็นผู้หญิงที่บอกเลยว่าใส่ใจตัวเองดีมาก เจอกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ ต้องบอกว่าความสวยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
หน้าตาดูสดใสออร่า และที่สำคัญคือดูเด็กลงเรื่อยๆเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะ
อืม
น้องซานิค่ะ นิภาภรณ์ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
โอ
ค่
ะ สวัสดีค่
้ย อะไร
ะ
ะ
เนี่ยเด็กลงอีกแล้ว
เด็กนะว่าหมอลังไว้ค่ะพี่หนิงขา
โอ้ชอบเลยเวลาใครพูดแล้วตอบคำ
อ้าย <laughs>
ตอบแบบนี้ชัดๆ เออแล้วก็พึ่งแพทย์ไปเนอะ
พึ่งแพทย์ไปมันต้องมี
มีนวัตกรรมเราก็ต้องใช้ไป
ถูกค่ะยังไงก็ต้องให้หมอดูแลบ้างให้อะไรดูแลบ้าง
แพทย์ที่ไหนดีไปหมด
พี่
ไปหมดใครบอกมาอะไรดีเอาลองศึกษาศึกษาแล้วก็ไปมุ่งหน้าไปหาเขา
เออ เออ วันหลังชวนพี่ไปด้วยสิ
เออ
พี่สวยแล้วนะ
ชวนพี่ไปดินี่นี่
โอ้พูดอีกสิ
พี่สวยมากพี่สวยมากพี่สวยมาก
พี่นี่
ฉะนั้นเดี๋ยวเราสองคนช่วยมา
พี่นี่
พี่สวยมาก
ละ
จับพี่ไป จับพี่ไปดีกว่า
<laughs> พี่สวยอยู่แล้ว
นี่พี่ขอเมาส์หน่อยสิ
จ๋า ได้เลยค่ะ
เออ
ล่าสุดอ่ะเธอเนี่ยเป็นนักร้องนี่แต่ละคนนะเขาเจอ
ทำไม
อ่า
แฟนคลับแฟนเพลงอะไรกันนะเขากลัวกันนะเวลามาแปลกๆเธอเธอไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวแฟนเพลงใช่ไหม
เออล่าสุดเธอไปท้าอะไรใครเขาอะ
คือหนูอ่ะเอ่อส่วนใหญ่อะคนไปเจอข้างหน้าแล้วก็จะแบบว่าพี่เต้นหน่อยเต้นแรงๆบางทีเขาเต้นแรงใส่เราเนาะบางทีเขาเต้นแรงโอเวอร์อะเราก็รู้สึกว่าเออในชีวิตเราอะมันจะต้องกลัวใครอีกวะ
เออ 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 เออ
เขาคนอื่นต้องกลัวเราสิเราแปลกที่สุด
เออ เออชอบเออคนอื่นต้องกลัวเรา
เออ คือคุณจะมาแปลกเหรอ
เออ
ไม่จ้ะฉันแปลกกว่า
เอาสิ
ก็ใส่เต็ม
ไม่แล้ว
เออดูดูทำดู
ตอนนี้เต้นอย่างนั้นไหวเหรอเพราะว่ามีพักหนึ่งเองซานี้เองก็รู้สึกว่าสภาพก็ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
สภาพไม่ได้พี่หนิงเชื่อเปล่าหนูอะบางวันอะคือเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยสองสามงานต่อวันคือแบบสมมติอีเวนต์กลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจัดเต็มเพราะว่าแต่ละคนเขามาเนาะเขาจำภาพเราหรือ
โอ้ ย โอ้โห อ๋อ
character เราว่าเราเป็นคนสนุก
ใช่
คือถ้าเราไม่เต้นเราไม่สนุกเนี่ยมันก็เหมือนแบบวันนี้เขาป่วยหรือเปล่านะ
ไม่มาเออเออ
ไม่แต่ทำแต่ทำงี้บ่อยๆบ้านเด้าพังเหมือนกันนะ
ไม่มาหรือเปล่า พังพังหนูว่าเคยแบบแล้วแล้วจริงๆอ่ะหนูบอกลูกค้าทุกท่านเลยว่าเวทีกรุณาอย่าทำสูงได้ไหมคะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่า
เอ้าเวลาเราจะลงมารับทิปนะ
อ่า
ย่อยืดย่อยืด
อ่าเข้าใจ
เออเอาแต่เงินก็ต้องอยากได้
ย่อยืด อ่ะเงินก็
เออ
นะ
อยากได้คอ
เออ
เออ
ก็ต้องก้มลงไปรับกระดูกกระเดี่ยวทุกอย่างพี่มันแบบมันพอหนูอะตอนนี้สามเจ็ดสามแปดแล้วอะมันก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นวัยที่เอ้ยเรามีเสียงแล้วว่ะเราเริ่ม
เออ เออ
อ่า
ออดออดแอดแอดแล้วว่ะมีอาการนี้แล้วว่ะไม่
อ่ะ
อืม
เด็กแล้วทั้งนั้นที่ตู้เสื้อผ้าคือเสื้อผ้ายังเด็กอยู่หมดเลยแต่เราก็ต้องยอมรับว่าอายุเราไปแล้ว
เออใช่เออ
อืม
อืม
ทำไงอ่ะ
แล้วไงเนี่ย
ก็การดูแลตัวเองค่ะการใส่ใจตัวเองก็จะมีตัวหนึ่งที่ซานิมั่นใจเลยเพราะว่าตัวนี้ไปเจอมาใน TikTok คือใน TikTok เนี่ยดังมาก
อ่าฮะ ไอเรียนแบบนี่เรียนแบบปณิตานี่
ค่ะ
อ่าคือใน
อ่า
TikTok อ่ะถ้าพี่พี่หนิงได้ดูเหมือนกันใช่ไหมคะคือคนดูเขาอ่ะคือดูในไอคลิปของเขาเนี่ย
ใช่
อ่ะ
หนึ่ง ร้อยสี่สิบสาม ล้านวิวพี่เบน
โอ้
เออ
คือสุดจริงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนั้นพอแบบมีคนคอมเมนต์มาพี่ได้ผลได้ผลได้ผลเราก็เลยโอเคเราเป็นคนใส่ใจตัวเองอยู่แล้วเราทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจนะคะในการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรคือเราก็เต็มที่ทุกอย่างค่ะนี่คือโปรติว่าแบล็กซีดน้ำมันงา
ค่ะ อืม
ใช่
สกัดเย็นค่ะ
อา
อันเนี้ย confirm น้อง
พี่หนิม confirm ไหม
confirm เพราะอะไรรู้ป่ะ ปกติอะส่วนตัวหนิงเองหนิงเป็นคนไม่เคยเชื่อเลยนะ
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นรีวิวที่เราไม่ได้ศึกษาและไม่ได้ลอง
อืม
เออ
ไอโปรติว่า Black Seed อันเนี้ยเป็นตัวแรกที่หนิงลองจากอะไรรู้ป่ะ จากรีวิวใน TikTok เพราะมันเป็นรีวิวที่แบบหูหนิงดูแล้วหนิงแบบ
น่ะ
เฮ้ย มันทำให้เราเรายังกล้าเลย
น่ะ
ใช่พี่หนิงแล้วที่สำคัญนะคือ
อะ สุดเลยอะเนี่ย
เขาใส่ใจเพราะว่าเขาผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยแล้วที่สำคัญนะคะเขาเลือกงาดำสายพันธุ์ไทยที่มีการวิจัยมันยาวนานนะ
อือ
อืม
สิบหกปี
หือ
โอ้โ
จาก
ค่ะ
ฮ
ศูนย์วิจัยของทางอุบลราชธานีอันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วด้วยตัวของโรงงานด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยแล้วก็เป็น pharmaceutical grade ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเกรดยา
อืม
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 มีอย.
ค่ะ
ค่ะ
ชาวมุสลิมก็ทานได้มีฮาลาลนะคะมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยแล้วก็ขออธิบายนิดนึงเนาะคือเขาสกัดเย็นออกมาแล้วมันเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะเป็นเม็ดแบบ soft gel สีทอง
soft gel
ค่ะ
ใสๆแบบนี้นะคะเราจะเห็นแบบนี้เลยนี่หนึ่งกระปุกนะคะแบบนี้มีสามสิบเม็ดนะคะหนึ่งกระปุกมีสามสิบเม็ดทานง่ายเพียงวันละสองเม็ดก่อนอาหาร
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นมื้อเช้าก็ได้หรือว่าเป็นมื้อกลางวันก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แค่นี้เลย
เรียกว่าเรียกว่าโอเค ไม่หรอกไอ้เนี่ยนะหนิงเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะ ไอ้ที่บอกว่ามีหัวข้อเข่าก๊อบแก๊บแก๊บแก๊บก๊อบก๊อบเนี่ย
ครับ
เออๆ
หลาย ๆ คนน่ะชอบไป test ใช้คอลลาเจน
ไม่เอาสารภาพเลยนะเมื่อกี้เนี่ยได้ยินว่างาดำอะ
ใช่
อืม
เข้าใจว่าเธอมาพูดเรื่องผม
อ่า
แต่ถามว่าผมมันก็ได้นะ
อ้อ
ใช่
ผลพลอยได้ผมมันก็ได้นะ ถ้าเรื่องงาดำ
เออ
ค่ะ
อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
แต่จริง ๆ งาดำเนี่ยนะต้องบอกว่าสรรพคุณที่สุดเลยนะ มันคือพวกข้อเข่า
เนาะ
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าใครบอกว่าลองคอลลาเจนมาทุกยี่ห้อทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเปปไทด์ไดเปปไทด์สารพัดเปปเปปทั้งหลายเนี่ยเราไม่เห็นผล
ค่ะ อืม อืม
เหรอ
ดิฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่าตัวนี้คือเลิศ
ตัวนี้
เออ
มากจริงๆ
ใช่ แล้วก็อยากให้อยากให้อย่างนี้ค่ะคือทานไปแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายด้วยนะอย่างซานิก็คือทานแล้วก็เนี่ยเต้นคอนเสิร์ตอะไรทั่วไปก็คือทุกคนก็จะถามว่าเฮ้ยไหวได้ยังไงก็เพราะตัวนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมาฝาก
ค่ะ ค่ะ เออ
อ่าจัดไปเลยค่ะ
ด้วยนะคะ โปรทิว่า Black Seed ค่ะน้ำมันงาดำสกัดเย็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งกระปุกนะปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะวันนี้ลดเหลือ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังไม่พอนะคะแถมไปอีกหนึ่งกระปุกค่ะ
อืม โอ้
สำหรับสองร้อยสายแรกนะคะรับเพิ่มไปเลยค่ะอีกสองกระปุกเป็นทั้งหมด
อ่า โห หนึ่งสองสามสี่เหรอสี่ไหมหนึ่งสองสามสี่อ่า
สี่กระปุก สี่ สี่กระปุกพี่หนิงขาทั้งหมดนี้นะสี่กระปุกนะปกติแล้วราคา เจ็ดพัน บาทนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณจ่ายเพียงแค่
เออ
หนึ่งพั หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
รับไปเลย สี่ กระปุก แล้วก็สั่ง สอง ชุดนะคะ แถมให้อีก หนึ่ง กระปุก เป็นทั้งหมดถ้าสมมติใครสั่ง
เอา
สอง ชุดก็คือรับไปเลยเก้า
เฮ้ย
กระปุกค่ะ
โว้
โห
คุ้มมาก
คือเรียกได้ว่าจริงๆแล้วตัวนี้สามารถทานกันได้ทั้งครอบครัว
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทานได้ทั้งครอบครัวคือตัวเราก็ทานได้
ค่ะ
และที่สำคัญถ้าตัวเราอะทานแล้วดีนะคนที่เป็นคนสูงอายุในบ้านพ่อแม่เรา
ยิ่งดีอีก
ถูก
เนี่ยยิ่ง
เนาะ
ต้อง
ดีใหญ่เลย
แล้ววันนี้โปรแบบนี้คุ้มมาก
เออ
ๆเพราะได้ทั้งครอ่บครัวจริง
ใช
ๆ นะคะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าที่ ไลน์ แอด แอด บี โปรมอ มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นี้เลยง่ายๆ ตรงหน้าจอได้เลยค่ะ ขอจำกัดสิทธิ์ด้วยนะ หนึ่ง ท่านต่อสินค้า สี่ ชุดนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ทานทั่ว ๆนะคะ
ค่ะ ไหนล่ะได้แค่สี่
อันนี้ได้ให้คุณแม่ลองกินดูยัง
ได้ให้คุณแม่ลองแล้ว
ได้ลองใช่ป่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วล่าสุดอะหนูพาแม่ไปฮ่องกงมา แล้วหนูว่าเป็นคนเวลาเที่ยวอะพี่หนิง
ค่ะ
คือหนูจะไม่เที่ยวแบบสบาย
อ้าว
เออ
เที่ยวแบบสบายคนอื่นหนูไม่เคยไปหนูหนูไปรถบัสแม่ไปรถบัสแม่แบบแท็กซี่ไหมลูกไม่แม่รถบัส
อ่ะ
เออ
แล้วเราก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วแม่เราก็หกสิบห้าแล้วนะหกสิบ
เออ
อ๋อ
ห้าหกสิบหกไม่
เออ
อุ้ยจะบอกหกสิบห้าแม่คุณไปกับคุณได้เหรอ
ไปได้ลุยได้หมดทุกอย่างและแบกกระเป๋าเองพี่หนิง
โอ้ยเลิศ เก่ง
โอ้โห
ทำ
มาก
เจ๋งว่ะ
ทุกสิ่งเองเพราะฉะนั้นหนูก็เลยต้องต้องพยายามที่จะหาแบบว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่จะช่วยเขาได้ เพราะว่าอย่างหนูเองอะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอาการมันมาแล้ว แล้ว
อ่า
เออ
แล้วเราคิดถึงเขาอะหกสิบกว่าแล้วเขาจะไม่บ่นหรอไม่เจ็บหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขา
อืม
อืม
คือแบบแข็งแรงมาก
เออ
จริงๆไอ้พวกอาการเหล่านี้นะมันเป็นไปตามวัยด้วยรู้ป่ะคือเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
ต้องยอมรับว่าจริงๆบางทีอ่ะความรู้สึกเราใจเราอ่ะมันไหวแต่สังขารเราอ่ะไม่ไหว
อืม ใช
ไม่พี่ห่นิงบางทีต้องบอกว่าอันเนี้ยบางคนอ่ะชอบเข้าใจว่าคนแก่กินไง
อ่าใช่
พอพูดว่าเป็นแบบแนวแนวงาดำอะไรอย่างเงี้ย
งาด
อ่า
จริงๆอย่างที่พูดสามสิบอะไรก็ได้
ำ
จริงพี่เบนซ์คือคือหนูรู้สึกว่าดูแลตัวเองล่วงหน้าไว้ก็ดีอ่ะหนูหนูเปรียบง่ายๆเลยนะ
แล้วนะ เออ
เหมือนเวลาแบบคนบอกว่าทำไมพี่นี้ถึงแบบต้องไปทำนู่นทำนี่เยอะๆอ่ะเวลามันมีริ้วรอยหรือมันมีอะไรเราก็ไม่อยากให้มันยับไปใช่ไหมส่วน
เออเออ อ่าถูก
เออ
ร่างกายของเรามันก็ต้องดูแลเพิ่มเติม
ใช่ใช่
ถูก
ไว้คือ
ใช่
ดูแลไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเราจะต้องกินในอายุที่เท่านั้นคือต้องรอให้เป็นก่อนเหรอถึงจะต้องกินมันไม่ต้อง
อืม เออ
อ่าถูก
รอให้มันเกิดอาการแล้วได้ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งถ้ารอให้เกิดอาการก่อนหรือเป็นก่อนเนี่ยมันเสียเงินค่ารักษา
อืม
ใช
เยอะ
่
เยอะ
กว่าที่เราจะป้องกัน
ใช
ใช่
่
อ่ะแล้วคนก็ถามอีกว่าอ่ะแล้วถ้าไม่เป็นป้องกันไว้ก่อนแล้วมันจะดีต่อสุขภาพหรอซึ่งงาดำเนี่ยมันเป็นสารสกัดเย็นจากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาวิจัยแบบมาอย่างดีแล้วแล้วเป็นเกรดโรงงานฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันแทบจะออร์แกนิกอ่ะไม่ไม่ทิ้งสิ่งตกค้างให้ร่างกายของเรา
อืม ใช่ ถูกค่ะพี่
ขอพี่
นะ
หนิง
ฟังโปรโมชั่นให้ชื่นใจสักทีได้ไหม
อ่ะ
ได้เลย
คะ
อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
พี่เบนซ์ค่ะวันนี้นะคะโปรที่ว่า Black Seed น้ำมันงาดำสกัดเย็น
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะหนึ่งกระปุกปกติราคา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะยังไม่พอนะคะเราแถมเพิ่มไปอีกหนึ่งกระปุกสำหรับสองร้อยสายแรกรับเพิ่มไปอีกสองกระปุกเป็นทั้งหมดสี่
อืม
สี่กระปุก
กระปุกทั้งหมดนี้นะคะราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณจ่ายแค่นี้เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดสั่ง
ค่ะ
สอง ชุดนะคะ สอง ชุดก็คือได้ไป แปด กระปุกถูกไหมคะพี่หนิง
แปดกระปุก
ค่ะ
ไม่พอค่ะ เราแถมไปอีกหนึ่งกระปุกเป็น เก้ากระปุก
เก้า
เก้า
โอ๊ย
อ่
กระปุกน
คุ้มสุด
า
ๆเลย
ะ
ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
เออ
โทรมาเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ หรือว่าที่ ไลน์ แอด แอท บีโปรมอล นะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเลยก็ได้นะคะจำกัดสิทธิ์
ค่ะ
หนึ่ง ท่านต่อสินค้า สี่ ชุดนะคะ ตัวซานิเองนะคะ กับตัวคุณแม่เนี่ย ทานแล้วก็ต้องบอกเลยว่าได้ผลจริง ๆ แล้วก็อยากให้ดูเลย
ค่ะ
คือเราจะเห็นไลฟ์สไตล์เนาะของแต่ละคนที่ที่ทานอย่างอ่ะตัวซานิเนี่ยมาดูในไอจง
ค่ะ
ไอ จี ได้เลยค่ะซานิจะลงรีวิวไว้ว่าแบบเอ่อรีวิวแบบไปทงไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือไปเที่ยวไม่เหมือนคนอื่นจริง ๆ
อ่ะ
อืม
เที่ยวแบบลำบงลำบากเราเราลุยหมด
เออ
อืม
ค่ะ ทุกอย่าง
เราก็เต็มที่เนาะ
ซึ่งจริงๆ ถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยนะ อันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าอยากจะรู้ว่ารีวิวเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่แค่เราสองคนนะ
ค่ะ
ค่ะๆ
จากประสบการณ์นะ เข้าไปดูใน TikTok เพราะบอกเลยว่าตัวนี้หนิงเองหนิงก็เอามากินเหมือนกัน
ใช่ อืม
เพราะว่ารีวิวจาก
จริง ๆ มัน
TikTok เนี่ยแหละ
มันเหมาะกับใครบ้างอะ จริง ๆ แล้วอันเนี้ย
เฮ้ยจริงๆมันใช้ได้หมดเลยป่ะนี่ตอนนี้
ใช้ได้หมดนะ
อืม
เออ
พี่หนิงคือคือเอาจริงๆหนูหนูว่าจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่แบบสมมติว่า ยี่สิบห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอ่ะ
อืม
บางคนก็มีอาการก่อนที่จะแบบ
บางคนออกกำลังกายเยอะ อะไร
จริงค่ะ
ใช่
งี้ใช่ไหม?
เดี๋ยวนี้คนก็ฟิตออกกำลังกายใช้แบบโหน้ำหนักดัมอ่ะนู่นนี่ดัมบงดัมเบล
อืม
ก็ทานได้เลยผู้ชายก็ได้ผู้หญิง
อา
ใช
ก็ได้แล้ว
่
ค่ะ
ที่สำคัญคือเวลาเราให้สิ่งดีๆ กับคนในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ซานิเชื่อว่ามันเป็นบุญอย่างหนึ่งนะ
จริง
เออ
เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราเองก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่กับเราเป็นนานๆเนาะแล้วก็ที่
จริง
ใช่
สำคัญคืออยากให้เขาได้เที่ยวได้เห็นโลกกว้างๆไปกับเราเป็นนานๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะให้ได้เลยค่ะ
จริง
ใช่แล้วอ่ะ
อีกทีสิ อีกทีสิ
ย้ำโปรโมชั่นอีกสักทีรอบสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาค่ะ
ค่ะ จ้าหนึ่งกระปุกนะคะ
ค่ะ
ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และยังไม่พอนะคะ แถมเพิ่มไปอีก หนึ่ง กระปุก ไม่พอค่ะสำหรับ สองร้อย สายแรกรับเพิ่มไปอีก สอง กระปุก เป็นทั้งหมด สี่ กระปุก สี่ กระปุกนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นคุณจ่ายแค่นี้ค่ะ และถ้าไม่และถ้าคุณไม่พอนะคะ สั่ง สอง ชุดไปเผื่อครอบครัวด้วยนะคะเราแถมเพิ่มไปอีก
อืม
หนึ่ง กระปุกเป็นทั้งหมด เก้า กระปุกนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ
โอ้โฮ
โทรมาได้ค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด หก ศูนย์ หรือว่าที่ ไลน์ แอด แอท บีโปรมอ มีแอดด้านหน้านะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะ ขอจำกัดสิทธิ์ หนึ่ง ท่านต่อสินค้า สี่ ชุดนะคะ ฝากตัวนี้ไว้ด้วยเนาะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ยังไม่เคยเปิดใจเลย ลองดูนะคะ
ค่ะ
น้ำมันงาดำตัวนี้เขาเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดมาให้แล้วค่ะ
อ่านั่นแหละนะคะ
โอ้โฮเยี่ยมมาก
จัดกันไปเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณซานินะ
ขอบคุณค่ะ พี่หนิงขอบคุณพี่
เดี๋ยวไว้ว่างๆ
ขอบคุณ
เบนค่ะ
มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตที่รายการเราหน่อยสิ
ค่ะ
ได้เลยชีวิตมีอะไรเยอะค่ะ
นะ อ่าโอเค
ต้องมาเมาท์กันสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาท์ต่อกับน้องต่ายนะคะ
จ้ะ
ยังอยู่กับเราสักครู่เดียวค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ